เอาแล้วเอามาวางทำไมเนี่ย
วางไว้เฉยๆรวม
เอาถ้ามันกินไม่หมดก็วางแยกจานไว้เวลาเขาจะได้แบบใครเผื่อใครจะกินต่อได้
ก็มาหยิบเอาดิ
ปลาทองกินไข่ไม่เป็นพี่
รอ
รู้ได้ไง
เชื่อ
หัวใช่ไหม
บ้าเหรอ
นั่นไม่ได้เห็นพี่ยังเห็นมันกินก้อนหินเข้าไปทั้งก้อนเลย
โอ้โห
มันดูแบบปุ๊บ ก้อนหินก็ปุ๊บออกมา
พี่เต่าอย่าอะไร
บ้าแล้วพี่เต๋า
พี่เต่าเพอเจอร์
จริงมีตัวหนึ่งพี่ตอนนั้นพี่แบบเฮ้ยมันอ้าปากอะไรใหญ่ขนาดนี้วะ อ๋อก้อนหินหลุดออกมาบวกออกมาเฮ้ย บ้าไปแล้วปลาทอง
ลูกฉัน ลูกฉัน
บ้าไปแล้วปลาทอง
บ้าลาย
บ้าอย่าว่าปลาทองเฮ้ยตอนแรกจะกินกะเพราเหมือนกันเลย
มันกินก้อนหินเข้าไปจริงๆอ่ะ
ปลาทองบ้าไปแล้วหิวจนตายเลย
มันดูดเศษอาหารบนก้อนหินไงแล้วมัน
แฟนแพ้กุ้งกินกุ้งเดี๋ยวก็ตายหรอก
มันหลุบลงคอใช่ไหม
กินแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เป็นเลย ไม่เห็นแดงเลย
อะไรนะ มันอะไร
มันหลุบลงคอ
ตั้งแต่ช่วงนั้นไม่ได้นอนนะ
หลุดคืออะไรอ่ะ
ช่วงนั้นที่แบบนอน
หลบบวก
เออหลุดก็หลุด